ว่ากันว่าฝรั่งมาบ้านเราใบไม้ใบเดียวเขาเอาไปวิจัยอะไรได้ตั้งมากมายคนดีของดีในบ้านเราก็มีตั้งเยอะแยะตามมาเกย์โยชิคะรู้ไหมคะว่าประเทศไทยของเรามีผู้ป่วยเป็นโรคข้อเสื่อมกับการสูญเสียเม็ดเงินมหาศาลร,รวมไปถึงเสียโอกาสในการประกอบอาชีพถึงร้อยละ1หรือมากกว่า6ล้านคนต่อปีและยังมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อย ที่สาคัญเมื่อเป็นแล้วก็เป็นโรคที่รักษาไม่หายเว้นแต่จะทาการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนข้อเทียมซึ่งเสียค่าใช้ใจ่ายราวหลักแสนบาทเลยทีเดียวค่ะด้วยศักยภาพและความสามารถของนักวิจัยไทยที่ค้นพบความมหัศจรรย์ของสารสก,กัดเซซรมินในงาดำธัญ,ญพืชที่อุดมไปด้วยสารอาหารและมีสรรพคุณมาร่วม5,000ปีซึ่งเจ้าเม็ดเล็กพริกโรคนี้นะคะสามารถรักษาอาการข้อเสื่อมโดยที่ไม่มีใครเคยรับรู้มาก่อนและยังสามารถบําบัดได้อีกหลายโรค วันนี้โยจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับฮีโร่นักวิจัยของเราผู้ได้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแพทย์โดยที่ผู้ป่วยไม่เคยรับรู้มาก่อนค่ะจากประสบการณ์การทำงานเกี่ยวกับโรคข้อเข่ามากกว่า15ปี รองศาสตราจารย์ดรปัชญาคงทวีเลิศนักวิจัยไทยดีเด่นได้สะสมองค์ความรู้ใหม่ๆด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างไม่น้อยหน้าชาติใดในโลกและได้จดสิทธิบัตรไปแล้วหลายรายการซึ่งผู้นี้คือผู้หนึ่งผู้เดียวผู้ที่ค้นพบสปปรรรคุณมาสจันย์ของสัรนสกัดเซสามินในงาดำที่สามารถรักษาโรคข้อเสื่อมข้ออักเสบและโรคอื่นๆได้อีกหลายอย่างเลยค่ะอาจารย์ปัญญาคะ อยากรู้จังเลยคะ่ะว่าเจ้าเซสมีเนี่ยคืออะไรกันคะครับเซสมีเนี่ยเป็นสารจัดกามในกลุ่มของลิแกนนะครับซึ่งสามารถที่จะแยกได้จากเม็ดงาซึ่งอาจจะเป็นงาดํางาขาวงาแดงก็ได้นะครับในงาเม็ดเล็กๆนี้นะครับประกอบไปด้วยโปรตีน20%ไขมันไม่ถึงตัว80%แล้วก็เจ้าเซสมีนซ,ซ,ซึ่งทําหน้าที่ที่จะช่วยป้องกันตัวเองจากศัตรูพืชนะครับและยังบูดมไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่างๆมากมายรวมทั้งแคลเซียมซ,ซ,ซึ่งมีสูงกว่านอมวัว3ถึง6เท่า จากการที่ได้ทำการศึกษาวิจัยทางด้านการวินิจฉัยโรคข้อเสื่อมข้ออักเสบนะครับจึงทํามีความคิดว่าเราน่าจะใช้ภูมิปรรัญญาสมุนไพรไทยนะครับว่าเราจะมีสารที่จะช่วยในการดูแลรักษาโรคข้อเสื่อมข้ออักเสบได้ยังไงอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจในการทําการศึกษาวิจัยเรื่องงาดำนะครับจากการศึกษาวิจัยนะครับก็ค้นพบว่าเซามีในงานเนี่ยมีฤทธิ์ในการเผาผลาญไขมันดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึม คอเลสเตอรอลที่สําคัญก็คือช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วยเ,เซซามีนจากงาเนี่ยสามารถลดการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อนซึ่งเป็นสาเหตุของโรคข้อเสื่อมแล้วเจ้าเซซามีนก็จะทําหน้าที่ยับยั้งสารที่เป็นตัวเร่งหรือกระตุ้นการทําลายเส้นใยคอลลาเจนและสารชีวโมเลกุลต่างๆซึ่งเป็นต้นเหตุของการอักเสบของข้อและโรคข้อเสื่อมค่ะ mm hmm. การศึกษาวิจัยของดออรปัชยาและทีมงานทําให้ค้นพบสปปรรพคุณของเซซามีนว่าสามารถช่วยยับยั้งการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อนซึ่งเป็นสาเหตุของโรคข้อเสื่อมที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อนและยังได้พบกลไกการทํางานของเซสซามินที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้ทุกชนิดและนี่เองค่ะที่ทําให้โลกตระหนักถึงพลานุภาพแห่งการยียยยาของเซซมินอาจารย์เนี่ยมีความ มุ่งมั่นตั้งใจทั้งในด้านการสอนและงานวิจัยค่ะอาจารย์เนี่ยมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์แล้วก็มีความอดทนในการทํางานค่ะผลงานวิจัยของอาจารย์นั้นยังสามารถนําไปใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์แล้วก็นําความรู้ที่ได้เนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์แก่ชุมชนได้อีกด้วยทําให้ตัวเองนะคะมีความภูมิใจในตัวของอาจารย์นอกจากเรื่องงานวิจัยเนี่ยอาจารย์จะเป็นคนที่ให้ความสำคัญแล้วก็ดูแลนะักศึกษาทุกคนเหมือนเป็นคนในครอบครัวค่ะ ทำให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยมีความรักในตัวอาจารย์ยกให้อาจารย์เหมือนเป็นไอดอลของนักศึกษาทุกคนในหน่วยวิจัยแห่งนี้ค่ะจากภูมิปัญญาชาวบ้านผ่านการพิสูจน์ด้วยกระบวนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นได้จริงและยังได้องค์ความรู้ที่ลึกลงไปในเม็ดงานเมดเด็ดเล็กๆที่นักวิจัยไทยคนหนึ่งได้คิดค้นจนประสบความสําเร็จได้รับคําชื่นชมจากต่างชาติว่าเนี่ยคนเอเชียเลือดไทยได้รับการยอมรับในระดับเวทีโลก และที่สําคัญที่สุดนะคะอย่ามองข้ามความคิดความสามารถของคนไทยที่ชาวต่างชาติยังต้องหันมาถูกใจและกดไลค์ให้ไทยแลนด์ค่ะ